ชงอะไรให้ฉันดื่มหน่อยสิ ขอเป็นแบบที่ไม่เคยดื่มนะ แล้วเดี๋ยวฉันตั้งชื่อให้เอง ตั้งชื่อว่า อย่าโกหก
หรือจะเรียกว่าอย่าทำอย่าตาย
คุณก็รู้เรื่องดีไซเนอร์อยู่แล้ว วันนี้ที่ฉันมา เพราะอยากขออะไรเป็นครั้งสุดท้ายนะ
เพื่อแฟนเก่าแสนดีของคุณเหรอ
เพื่อโอไหวยานะ ฉันอยากให้คุณช่วยหางานให้เธอที่ได้เงินเดือนสูงๆและสวัสดิการดีๆ
คุณอยากหางานดีๆให้เธอ เพื่อให้เธอปิดปากเงียบเธอจะได้ไม่ขายคุณให้หลี่ถัง คุณจะได้ดูเพียบพร้อมเหมือนเดิมอย่างนั้นน่ะเหรอ ถูกไหม ทำไมล่ะ แปลกใจที่ผมเดาได้แบบนี้เหรอ คุณรู้ไหมว่าทุกครั้งที่คุณโกหกผม ผมจะหาข้ออ้างให้คุณตลอด ผมคิดเสมอว่าคุณไม่มีทางเลือกและจำใจต้องโกหก ผมเพิ่งมาเข้าใจทีหลังเนี่ย ว่าผมโกหกตัวเองมาตลอดเลย ตอนนี้ทำต่อไป ไม่ได้อีกแล้ว คุณกลายเป็นคนใจร้ายต่างกับเมื่อก่อนอย่างลิบลับเลย เพื่อที่คุณจะได้กลับไปหาหลี่ถังใช่ไหม เฉิงเซียงหนาน คุณไม่เคยลืมหลี่ถังเลย คุณหลอกใช้ความรู้สึกผมมาตลอด ถ้าเทียบกับหลี่ถัง คุณต้องการแค่หลักทรัพย์แต่คงไม่ใช่หัวใจผมที่เต้นอยู่ใช่ไหมล่ะเฉิงเซียงหนาน
ไหนๆฉันก็ดื่มอย่าโกหกไปแล้ว งั้นฉันก็จะไม่โกหกคุณ ใช่ ฉันทำไปเพื่อหลี่ถัง ฉันทำไปเพื่อรักษาภาพลักษณ์เฉิงเซียงหนานแบบที่เขาเห็น เพราะงั้น ช่วยฉันเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยนะ
ได้สิ ผมจะช่วยคุณ แต่ผมจะช่วยเป็นครั้งสุดท้าย คุณกลับไปได้แล้ว
ฉันรักหลี่ถังจริง แต่ฉันขอให้คุณช่วยโอเหวยา เพราะว่าเธอก็เป็นเหมือนฉัน แต่ในเมื่อคุณไม่เข้าใจ มันก็ไม่สำคัญอะไรแล้ว
โอ้
我一个人要怎么走？在没有你的路口。
ไหนๆฉันก็ดื่มอย่าโกหกไปแล้ว งั้นฉันก็จะไม่โกหกคุณ ใช่ ฉันทำไปเพื่อหลี่ถัง ฉันทำไปเพื่อรักษาภาพลักษณ์เฉิงเซียงหนานแบบที่เขาเห็น ช่วยฉันเป็นครั้งสุดท้ายหน่อยนะ
อย่าโกหก <laughs> ตอนนี้คุณไม่คิดจะโกหกด้วยซ้ำ ผมนี่มันเละเทะจริงๆ
然后幸福快乐，一起战斗，交换温柔。我可以忘记了所有，
อ่ะ
但只要记住你的双眸，
อ๋อ
记得你的右手，那种温柔是因为我直到永久。如果时光可以倒流，你是否为我放弃所有，然后幸福快乐，一起战斗，交换温柔。我可以忘记了所有，但只要记住你的双眸，
อ๋อ ย่า ย่า เฉิงเซียงหนาน
你的右手，
ผมแพ้อีกแล้ว
那种温热是
ผมไปรักคนคนเดิมถึงสองครั้ง
直到
ผมจริงใจและเจ็บปวดที่สุด
永久，
และผมล้มเหลวทั้งสองครั้ง
为我直到永久。
มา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 ชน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 
มามาชนชน ขอบคุณนะคะประธานหลี่
ยิ่งต้องตั้งใจทำงานนะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ฉันจะตั้งใจสุดๆเลยล่ะค่ะ
สั่งเพิ่มอีกดิ
อืม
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 อ่ะ
อืม ประธานหลี่
หืม
มาเล่นเกมดื่มกันค่ะ
เกมอะไรเหรอ
เกมทายจำนวนนิ้วอะ
ทายจำนวนนิ้วเหรอมาสิ
พร้อมไหมคะ
พร้อม
ห้า โอเคหนึ่งสองสามสิบ <laughs> ฉันคือราชินีทายจำนวนนิ้ว
เธอชนะ
ฉันขอแก้มือก่อนสิ
แหละ <laughs> ไม่พอใจเหรอคะ หมดแก้วนี้เล่นอีกรอบนะคะ
สุดยอด ฉันจะรินให้แก้วนะคะ
หมดหรือยังคะเอาอีกรอบนะ
เติมมาเลย คราวนี้ฉันเล่นก่อนบ้าง
หนึ่งสองสาม
สิบ
หนึ่งสองสามห้า